เรื่องของเราสองคนต้องเล่าย้อนกลับไปในสมัยที่ยังเป็นนักเรียน ออฟ เจ้าบ่าว
สวัสดีค่ะ มารับอามเหรอคะ
เบล เจ้าสาว เอ๊ะ ใครวะน่ารักจัง อ๋อ ใช่ครับ แค่เห็นครั้งแรก ออฟก็ตกหลุมรักเบลทันที ส่วนออฟในมุมมองของเบล
อุ๊ย นั่นพี่ออฟนี่นา มาแข่งบาสด้วย โห เล่นบาสเก่งจัง
ในวันนั้น ออฟก็ได้สร้างความประทับใจให้กับเบลโดยไม่รู้ตัว ทำให้ต่อมาเราทั้งสองคนได้เริ่มคุยกันและมีความรู้สึกดีๆต่อกัน และเมื่อถึงวันเกิดเบล Happy Birthday
น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ
ส่วนในวันวาเลนไทน์ โห ขอบคุณนะ พับเยอะขนาดนี้ได้นอนไหมเนี่ย
<laughs>
เราสองคนค่อยๆผูกพันและสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เบลต้องย้ายโรงเรียนกระทันหัน ทำให้เราคุยกันน้อยลงและค่อยๆเริ่มห่างกันไป วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งออฟได้ย้ายเข้ามาทำงานที่กรุงเทพโชคชะตาก็ทำให้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ได้กลับมาคุยกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน ไปดูหนังไปเที่ยวด้วยกัน ได้ศึกษานิสัยใจคอซึ่งกันและกัน และใช้เวลาร่วมกับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมากขึ้น จนมาถึงวันสำคัญของเราสองคนในวันนี้